ดีค่ะวันนี้เราจะมาทำพริกกะเกลือไว้จิ้มกับผลไม้นะคะ อันนี้นะคะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ พริกนะคะ ใช้มากน้อยขนาดไหนแล้วแต่ที่เราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ อันนี้เป็นเกลือป่นนะคะ เดี๋ยวเราไปตำพริกก่อนนะคะ สำหรับน้ำตาลทรายครึ่งกิโลของมุกจะมุกจะใช้พริกประมาณนี้นะคะ นะคะเดี๋ยวจะมาตำก่อนนะ ไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะพริกของมุกได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานำพริกนี้ไปใส่ในน้ำตาลทรายของเรากันนะคะ นี่เป็นน้ำตาลทรายครึ่งกิโลนะคะ อันนี้เป็นเกลือค่ะ เราอย่าเพิ่งใส่ไปเยอะนะคะ เราลองใส่เกลือสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะดูก่อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะดูก่อนนะ เดี๋ยวมุกขออนุญาตไปคนก่อนนะคะ คนคนคนให้เข้ากันนะ พอดีว่าจับมือเดียวกลัวจะไม่ถนัดนะคะเอาคนได้ค่ะ คนเลย อ่า นี่ค่ะ ไม่ยากนะคะ บางทีเราไปซื้อเขานะคะ กระปุกละตั้ง สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะคะ อันนี้เราทำทานเองนะคะ เก็บใส่ภาชนะแล้วก็แช่เย็นไว้ค่ะ ขออนุญาตไปชิมก่อนนะคะ อ่ะค่ะ ในความรู้สึกของมุกว่ามันยังไม่เค็ม ขออนุญาตเติมน้ำตาล เติมเกลือลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างบางท่านอาจจะติดใส่ผงชูรสก็ใส่ไปนะคะ แต่ของมุกไม่ได้ใส่นะ สำหรับพริกกับเกลือ นี่ค่ะ ก็คนเขาเข้ากันนะคะ ขออนุญาตนะคะ อืม คราวนี้ก็จะมี หวานนำเค็มตามนะคะ เราก็ใส่พริกของเราไปเลยค่ะ พริกนี่ก็มากน้อยแล้วแต่ที่เราชอบนะคะ เราชอบเผ็ดทานเผ็ดเราก็ใส่พริกเยอะ เราชอบเผ็ดเล็กน้อยเราก็ใส่ พอประมาณนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีจะเริ่มออกเป็นสีสวยๆ สีส้มๆ เดี๋ยวมาไปคนก่อนนะแป๊บนึงนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สำเร็จเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับน้ำตาลทรายขาวครึ่งกิโลนะคะ เกลือป่น สองช้อนโต๊ะ พริกนะคะ แล้วแต่เผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ ก็ได้ออกมาเป็นพริกเกลือเก็บไว้ทานกันนะคะ ใส่ถ้วยน่ารักน่ารักไว้รับประทานค่ะ นี่ค่ะ ไปทานกันเลย บ๊ายบาย